เกิดมาพบใดชาติใดก็ทุกแย่เต็มประดาทุกตั้งแต่วันเกิดถึงวันแก่ทุกจากวันแก่ถึงวันแตกดับวันตายทุกทั่วนหน้าไม่มีใครข่ามันไปได้จึงให้เรามาสนใจในการรวมจิตใจของเรามาให้สงบระงับตั้งมั่นเที่ยงตรงอยู่ภายในดวงใจให้ได้ทุกลมหายใจเข้า ทุกลมหายใจออกจนกระทั่งจิตใจสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาให้ได้อันความตายนั้นจงระลึกดูให้รู้แจ้งด้วยสติปัญญาของตนเองยกจิตใจตั้งมั่นอย่าได้หวันไหวเจ็บจะเจ็บไปถึงไหนก็แค่ตายอยู่ดีสบายอยู่ไปถึงไหนก็แค่ตายแกทราแล้ว ไม่ตายไม่ได้เมื่อมาถึงบุคคลผู้ใดจะให้ผู้อื่นช่วยไม่ได้ต้องภาวนาให้พ้นจากความตายความตายนั้นมีทางพ้นไปได้อยู่ที่การละกิเลสล้างกิเลสในใจให้หมดสิน้นกิเลสกองไหนที่ทำให้จิตใจเศร้าหมองคุณหมวัวให้รีบตัดรีบละออกไปเลิกไม่ได้ละไม่ได้ ก็ให้นึกถึงความตายใครจะดุร้ายป้ายสีก็ให้นึกว่าเขาจะต้องตายเราคือกายกับจิตก็ต้องตายจากกันไปจะมากโกรธมาโลภมาหลงมายึดหน้าถือตายึดอะไรต่อมิอะไรไปทำไมจงปล่อยวางให้มันหมดสิ้นไปโลกกระทำแปดประการมีความสบายกายสบายใจ มีความไม่สบายกายไม่สบายใจคือมีสุขมีทุกข์อย่างนี้มีสรรเสริมก็ต้องมีติดเตียนนินทาเป็นธรรมดาของโลกอย่างนี้มีลาบเสื่อมลาบได้เป็นธรรมดาอย่างนี้มียศเสื่อมยศมันมีเป็นธรรมดาอย่างนี้จิตผู้รู้ผู้ภาวนาไปอยู่ที่ไหนทำไมไม่เร่งภาวนาให้มันหลุดพ้นไปเสียที เกิดแล้วต้องตายไม่ตายวันนี้วันหน้าก็าตายไม่ตายเดือนนี้เดือนหน้าก็าตายไม่ตายปีนี้ปีต่อๆไปก็ตายได้ให้รู้ไว้ให้เข้าใจไว้แล้วจิตใจอย่าได้มัวเมาหลงไหลไปกับกิเลสกามวัตถุกรามมาหลงร้องไห้หัวเราะอ,อยู่นี้ไม่มีที่สิ้นสุดก้อนทุกข์ ก่อนทุกเต็มตัวทุกคนจงภาวนาดูให้หรู้แจ้งด้วยสติปัญญาไม่ใช่คนอื่นจะมาทำให้ปฏิบัติให้ไม่มีตัวเองนั่นแหละปฏิบัติตัวเองอัตหิอัตโนโนาโถตนเป็นที่พึ่งของตนตนทำบาปตนก็ได้รับทุกเองตนทำบุญบุญก็ให้ความสุขแก่บุคคลผู้นั้น บุญบาปเป็นของเที่ยงแท้แน่นอนใครทำบาปบาปย่อมให้ผลใครทำบุญกุศลบุญกุศลย่อมตามให้ผลแต่ว่าบางอย่างบางประกาศนั้นไม่ทันกับใจกิเลสมนุษย์ก็เลยเข้าใจว่าทำบุญก็ไม่เห็นผลแต่ว่าบาปนั้นไม่ทำก็เห็นผลอบรมจิตใจด้วยการบริกรรมภาวนา ด้วยการนึกถึงความทุกข์เดือดร้อนในโลกนี้นึกถึงความแก่ความชราความเจ็บไข้ได้ป่วยเมื่อมันมาถึงแล้วมันมีความเจ็บปวดทุกขเวทนาต้องฝึกฝนอบรมจิตใจของเราในทางสมาธิภาวนาทำใจให้สงบระงับด้วยการนึกน้อมเอาพุทธคุณคือคุณพระพุทธเจ้ามาเป็นอารมณ์แม้เราจะนึกพุทธโธ พุทโธอยู่ก็ตามก็ให้ถือว่าธรรมโมก็อยู่ที่นั่นสังโคก็อยู่ด้วยกันกิเลสมารหมายถึงจิตใจที่เรายัางเลิกละลดปล่อยกิเลสราคะตัณหาไม่ได้ราคะตัณหานั่นแหละคือตัวมารที่คอยหลอกล่ออยู่ในใจนั้นถ้าผู้ใดใจไม่มั่นคงก็หลงไหลไปตามการหลอกลวงของมารกิเลสไม่ยอมละ ไม่ยอมเลิกไม่ยอมปล่อยวางกิเลสก็ติดอยู่ในตัวติดอยู่ในกายในวาจาในจิตในใจคือใจเราไปติดกิเลสไม่ใช่กิเลสเมื่อติดอยู่ในใจของเราจิตใจของเราไม่ภาวนาละกิเลสแต่ภาวนาเอากิเลสกิเลสก็มาอยู่ในกายในวาจาในจิตในใจของเราเต็มไปหมด ไฟคือราคะไฟคือโทรศัพท์ไฟคือความหลงเมื่อมีไฟสามกองนี้อยู่ในใจมันก็ร้อนเป็นไฟนั่งที่ไหนนอนที่ไหนก็ร้อนละอุด้วยไฟเพราะไฟนั้นเป็นของเล่าร้อนโผกมัดลัดดึงจิตใจคนเราให้หลงให้ติดข้องอยู่เวลาภาวนาท่านจึงให้ละออกไปปล่อยออกไปให้หลุดไป สิ้นไปเอาให้หลุดให้ผลให้สงบระงับแม้ยังไม่หลุดพ้นก็ให้ภาวนาทุกคนให้ใจสงบระงับตั้งมั่นทุกๆคืนไปจนมีกำลังความสามารถอาจหารก็จะตัดละได้ด้วยตนเองธรรมดากิเลสเป็นมารเป็นภัยอันตรายคำว่ามารก็คือว่าเป็นผู้ฆ่าผู้ทำลาย ใครไปหลงกลมารยาของมารแล้วก็เสียทุกครั้งไปฉะนั้นเราทุกคนจงอย่าได้ปล่อยจิตใจให้คิดนึกไปภายนอกจงนึกเตือนใจของตนอยู่ทุกเวลาว่าพุทโธพร,ระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราธรรมโมสังโฆพระพุทธพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราคือให้ใจมาสงบตั้งมั่นอยู่ภายใน ไม่ให้ไปตามอาการภายนอกอย่าไปคิดว่าเวลาเราแก่หรือเวลาเราเจ็บไข้ที่ป่วยหรือใกล้ๆจะแตกจะตายแล้วจึงภาวนาถ้าคิดอย่างนั้นก็เป็นอันว่าคิดผิดเราเวลาอยู่ดีสบายนี่แหละเป็นเวลาที่เราจะต้องริเริ่มภาวนาให้ได้ให้ถึงกิเลสอะไรที่ยังไม่ออกจากจิตใจเราก็จะได้ละกิเลสน,นั้นเสีย ให้พากันตั้งใจภาวนากันจริงๆเอาจิตใจดวงผู้รู้ภายในมาจี้จุดหลงของใจเราความหลงของใจไม่ใช่อื่นไกลที่ไหนหลงในรูปหมายถึงคนสัตว์สิ่งของบ้านเรือนเคหะสถานอันใดก็ตามถ้าจิตไปหลงก็จะไปคล้องอยู่กับที่นั่นถ้าจิตไม่หลงก็วางเฉยได้ จิตใจก็เย็นสบายเป็นสุขไม่ทุก์ร้อนประการใดเราทุกคนควรปฏิบัติบูชาภาวนาอย่างนี้ให้ได้ทุกๆคืนไม่มีใครช่วยเราได้เท่ากับตัวเราเองการภาวนาอยากเข้าใจว่ามันเป็นของยากไม่ว่ากิจกรรมการงานอะไรอย่างหยาบๆก็ดีถ้าเราไม่ทำให้ประกอบก็ยิ่งเป็นอุปสรรค แต่ถ้าเราตั้งใจทำจริงๆแล้วมันมีทางออกภาวนาไปรวมจิตใจลงไปจนกระทั่งจิตใจเชื่อตามความเป็นจริงเชื่อต่อคุณพระพุทธเจ้าจริงๆเชื่อต่อพระธรรมจริงๆเชื่อต่อคุณพระอริยสงฆ์สาวกจริงๆแล้วบุคคลผู้นั้นก็มีทางที่จะได้บรรลุมรรคผลเห็นแจ้งในธรรมในปัจจุบันชาตินี้ อะไรอะไรทุกอย่างถ้าเราลงมือทำแล้วมันต้องได้ไม่มากก็น,น้อยถ้าไม่ทำเลิกล้มความเพียรชอบสบายอยู่เฉยๆแต่เราอยากเข้าใจว่าเราจะอยู่เฉยได้ในเมื่อความเจ็บไข้ที่ป่วยปัจจุบันกระทันหันขึ้นมาจะเฉยอยู่ไม่ได้เป็นอันขาดเมื่อความเจ็บมากอุบายทำไม่ทัน เราก็หลงยึดไปถือไปวุ่นวายไปถ้าเรารู้เท่าทันปล่อยวางได้ทุกลมหายใจเข้าออกจิตใจก็เย็นสบายเป็นสุขไม่ทุก์ร้อนประการใดอุบายทําต่างๆที่กําหนดจดจําไปประพฤติปฏิบัติได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับบุญบาร,รมีเก่าเราทํามามากหรือไม่บุญบาร,รมีใหม่ ใจปัจจุบันของเราตั้งมั่นหรือไม่ใจปัจจุบันเป็นหลักสำคัญที่เราทุกคนทุกดวงใจจะประมาทไม่ได้พระพุทธเจ้าพระองค์เตือนว่าผู้ไม่ประมาทย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญผู้ประมาทมัวเมาเต็นไปเพื่อความเสื่อมวันคืนเดือนปีหมดไปสิ้นไป แต่ความเข้าใจว่าวันคืนนั้นหมดไปวันคืนไม่หมดชีวิตของแต่ละบุคคลหมดไปสิ้นไปมันหมดไปทุกลมหายใจเข้าออกฉะนั้นให้ภาวนาดูว่าวันคืนล่วงไปเราทำอะไรอยู่ทำบุญทำบาปเราละก,กิเลสได้หรือ,อยังเราภาวนาใจสงบหรือ,อยัง เรามัวเพลิดเพลินอะไรอยู่ไปมัวเสียอกเสียใจอย่างไรอยู่ทำไมไม่ภาวนาทำไมไม่ละกิเลสภาวนาให้มันหมดไปเวลาความแก่มาถึงเข้าหรือเวลาความเจ็บไข้ามาถึงเข้าจิตก็หวาวุ่นยิ่งความตายจะมาถึงเราละกิเลสไว้ก่อนหรือ,อยังก็ตอบได้ด้วยตนเองว่ายังไม่หมดเมื่อยังไม่หมด เรามันไปทำอะไรชีวิตของคนเราหมดไปเหมือนจุดเทียนขึ้นมาแล้วไฟมันก็ไม่ใสเทียนจนหมดเราทำอะไรอยู่ไม่พิจารณาต้องเตือนใจของตนเองว่าเราภาวนาแล้วหรือยังยาประมาทคือภาวนาทุกลมหายใจเข้าออกเราทุกคนก็ต้องโอปะนะยิกธรรมน้อมเข้ามา รวมเข้ามาสอนตัวเองเข้ามาให้ได้อยู่ทุกวันเวลาแล้วมรรคผลนิพพานก็ไม่ต้องไปหาที่อื่นมันอยู่ที่ความเพียรความหมัน่นความขยันในการภาวนาไม่หิบคานั่งก็ภาวนานอนก็ภาวนาหลับแล้วก็ภาวนาตื่นขึ้นก็ภาวนาต่อไปตื่นขึ้นก็ภาวนาต่อไป ให้เป็นวงจอรอยู่ตลอดเวลาจิตใจย่อมมีกำลังมีความสามารถอ่านหานไม่ท้อแท้อ่อนแอในหัวใจ